ภารกิจการดูแลแก้วเสร็จสิ้นแล้วนะครับทุกคน แก้วกินยาครบโดสตามที่หมอให้ไว้ บาดแผลของแก้วแห้งสนิท หลังจากนี้ร่างกายจะค่อยๆซ่อมแซมสร้างเนื้อเยื่อใหม่ในส่วนที่เสียหายไปครับ
เพื่อนแก้วไม่ได้ไปไหนใช่ไหมลูก ใช่ไหม แก้วอยู่ในป่านี้ใช่ไหม เก่งมากลูกเก่งมาก เอาเก่ง เก่งนะลูก อย่าออกไปกวนชาวบ้านนะ รู้ไหมลูก
ทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยพลังของทุกคนที่หน้างานจริงๆครับ ที่เฝ้าดูอย่างไม่ลดละ ถึงแม้ว่าต้องสู้กับสภาพอากาศที่มันต้องทรมานมากๆ เพราะว่าอุณหภูมิสูงกว่า 40 องศาเชียวครับ แต่ว่าในที่สุดก็แพ้ความพยายามของทุกคนครับ ตลอดเวลาในการทำภารกิจแก้วเขาพยายามหาทางออกอยู่ตลอด แต่ประสบการณ์ของทุกคนและค่อนข้างรู้ทางหนีทีไล่ของแก้วเป็นอย่างดีและอีกอย่างหนึ่งพี่ๆเขาเนี่ยอยู่ในพื้นที่ เขาจะรู้ทางออกของช้างได้เป็นอย่างดี ในอดีตคนที่ดูแลเนี่ยมีน้อยครับ ไม่เพียงพอทำให้เจอปัญหาครับ แก้วเขามุดเข้ามุดออกได้หลายทางอยู่ จึงทำให้หลุดรอดออกไปได้ พอมีปัญหาแนวทางการแก้ไขจึงเริ่มต้นขึ้น ซึ่งเป็นผลดีกับทุกฝ่ายครับ ทุกคนไม่อยากเสียแก้วไปหรอกนะครับ และทุกคนไม่อยากให้แก้วเนี่ยออกไปสร้างปัญหาให้กับชาวบ้าน แต่ช้างตัวหนึ่งที่คุ้นเคยกับคนและคิดว่าคนเป็นมิตร เขาก็เดินออกมาเพื่อหากินและไปเจอคนบางคนที่ใจร้าย
เดินมาลูกเดินมา
เรื่องที่ไม่น่าเกิดมันก็เกิดขึ้น
ก็เดินมาเลยครับ
ซึ่งเราก็ห้ามเขายากมากเลยครับ เพราะว่าเขากลัวพื้นที่เขาเสียหายเช่นกัน
เก่งมากเลยไม่ออกไปกวนชาวบ้านใช่ไหมลูก ไปแอบหลอยไปตอนไหน หอมไหมลูก ไปโดนแช่น้ำตรงไหนมา พี่มาดูไม่ทัน ช้างลงไปแช่น้ำเหรอ เหรอ
ทุกอย่างแก้ไขได้ครับ ถ้ามีการจัดวางในการดูแลอย่างเข้มงวด และมีเป้าหมายในการทำงานที่ชัดเจนให้มากขึ้น
แช่น้ำ
และนี่แหละครับคือเหตุผลของการทำภารกิจสำเร็จในครั้งนี้ครับ
แกมี FC ด้วยเหรอลูก
ได้เวลาที่พี่จั่นต้องกลับแล้วครับ
แก้ว
เพราะพี่จั่นเขามีนัดกับหมอไว้ ซึ่งพี่จั่นเนี่ยผลัดหมอไปหลายรอบแล้วครับ เพื่อแก้วครับ ทั้งแก้วแล้วก็พี่จั่นเนี่ยดื้อไม่ต่างกันหรอกครับ
โหด
ก่อนกลับมีเรื่องวุ่นวายมาหน่อยนึงครับ เมื่อแก้วก็เจอเพื่อนคู่ปรับต่างสายพันธุ์ มายืนหากินในพื้นที่ใกล้ๆกัน เป็นฝูงวัวของชาวบ้านในพื้นที่ แก้วเขาแสดงอาการฮึดฮัดอยากมีเรื่องทันทีครับ วุ่นวายเลยครับ ทีนี้พี่จั่นต้องปรับทัศนคติให้แก้วใหม่ จะด้วยวิธีไหน ทุกคนครับ ลองดูเลยนะครับ
เดี๋ยวไล่ให้ลูกอย่าเดี๋ยวไล่ให้ไม่เอาไม่หงุดหงิดไม่หงุดหงิด เดี๋ยวไล่ให้ลูกไม่เอาไม่เอา วัวไป ไม่เคยเห็นช้างหล่อหรือไง ไป วัวไป ไม่ศพมายืนมองช้างหล่อ สวัสดีครับ จ้องเขาเหม่งเลย เขามาดูช้างหล่อเฉยๆลูก เออเขามาดูช้างหล่อเฉยๆวัวมาดูช้างหล่อเฉยๆไม่มีอะไร
บอกไม่ถูกจริงๆเลยครับว่างานนี้เนี่ยเราต้องเอ็นดูแก้ว เอ็นดูวัวหรือว่าเอ็นดูแม่ของแก้ว
ไม่ศพ วัวมายืนมอง
ได้ยินเสียงแม่เขาบอกกับลูกเขาเนี่ยบอกเลยครับว่าโคตะละอวยลูกมากๆเลยครับทุกคน
ไปเข้าไปหลบในป่าก็ได้ปะ
ในส่วนของการดูแลแก้วหลังจากนี้ เจ้าหน้าที่วางแผนการติดตามเอาไว้แล้วนะครับ จะเข้มงวดให้มากขึ้นครับ
<laughs> ไล่ก็ไม่ไปวัว แก้วก็โกรธ เขามาดูช้างหล่อเฉยๆลูก
ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ไฟเข้าที่จันทร์
ตาเหลวัว อืม อืม <laughs> ไม่ต้องขึ้นไปไล่เองลูก คู่อริตลอดกาลไง คู่ปรับกันตลอดกาล อ๋อไม่ชอบให้เขามาดูคนหล่อใช่ไหม ไม่ชอบให้เขามาดูช้างหล่อใช่ไหมวัวเขาไม่เคยเจอใครหล่อเท่าแก้วไงลูก วัวไม่เคยเจอ โอ้ไม่เห็นช้างตัวไหนหล่อเท่าแก้วเลย ขอชมหน่อยก็เลยมายืนรอกันไงลูก แก้วไม่ต้องหัวเสีย ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆ แก้วเก่งแก้วใจเย็นนะลูกนะนะ
ถึงเวลาต้องจากต้องลากันแล้วล่ะ ฟังเสียงแม่และท่าทีของลูกชาย เชื่อเถอะครับว่าแม่เขาเนี่ยอยากอยู่ต่อแน่ๆแต่ว่าต้องไปครับ
เกาเกา นะลูกนะเดี๋ยวพี่กลับไปธุระก่อน ไปหาหมอก่อนไปหาหมอมั่ง <laughs> ผัดหมอแล้วลูก
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ ขอบคุณผู้นำชุมชนและจิตอาสาทุกท่าน ที่สนับสนุนการทำงานในการดูแลแก้วเป็นอย่างดี ขอบคุณพี่จั่นจากเซฟคนเซฟช้าง ซึ่งเป็นแม่แรงหลักในการทำงาน ขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่สนับสนุนการทำงาน ขอบคุณมากๆครับ
เดี๋ยวพี่ไปธุระก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่ได้มาหาแก้วแล้วลูก แล้วเดี๋ยวมาใหม่ อาทิตย์หน้าก็ได้ มีไหม อาทิตย์หน้าก็ได้ แก้วเก่งอยู่แล้วลูกเก่งมากเลย ไม่ดื้อเลย